ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ไปทานข้าวกันปกติค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษ
บอกหวานก็มากขึ้นลงรูปคู่บ่อยเหลือเกิน
เหรอคะก็ปกตินะคะ เวลาแบบมีโอกาสไหนแบบโอเคพิเศษก็ลงค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้หวานขึ้นหรอกค่ะ ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยก็ยังไม่หยุดแต่ว่าแต่ว่าส่วนตัวนั้นเองนัทไปค่ะ แต่ว่าช่วงปีใหม่เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นช่วงช่วงที่เขาต้องทัวร์คอนเสิร์ตแบบต้องเล่นพวกเขาดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังยังไม่มีโอกาสค่ะ
คุณพ่อมีถามถามบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะสำหรับคุณพ่อเองก็ไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ค่ะโหคงไม่หรอกค่ะ <laughs> วาเลนไทน์นั่นเองก็ทำงานแทบทุกวันเลยเราช่วงวันวาเลนไทน์นี่ก็เป็นแบบอาทิตย์ที่แบบงานถ่ายละครทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับแนทแนทไม่ค่อยซีเรียสค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็คุณแม่ก็ดูแลแนทอยู่แล้วเขาพี่เขาก็เจอกับคุณแม่แทบทุกวันอะไรเงี้ยค่ะเวลาที่พาไปกินข้าวหรือว่ามากินข้าวอะไรเงี้ยค่ะก็จะเจอกับคุณแม่อยู่แล้วแนทก็เลยแบบไม่ไม่ได้กังวลเรื่องนี้มากค่ะค่ะก็แนทคิดว่ามันก็คงอาจจะยากนิดนึงตรงที่แนทก็ยังเวลามันก็เพิ่งผ่านไปไม่นานแนทเองก็ยังยังเด็กในสายตาคุณพ่ออยู่อาจจะต้องใช้เวลาค่ะสำหรับช่วงไหนเหรอคะโหคงต้องพ้นช่วงนี้ไปก่อนพอดีพอตอนนี้พอมันมีละครเข้ามาอีกมันคิวมันทับกันมันสามเรื่องอะค่ะแทบจะไปไหนไม่ได้เลยอะค่ะใช่
แอบเห็น